ขอเชิญกรรมาธิการครับ
ท่านประธานที่เคารพท่านสมาชิกสภาผู้ทรงเกียรติกับผมนายธีรัจชัย
ครับเชิญนะครับ
พันธุมาศ กรรมาธิการนะครับท่านประธานที่เคารพครับเกี่ยวกับการแก้ไข ในร่างข้อบังคับ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรฉบับนี้เพื่อให้มีการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้นั้นตัวกระผมนั้นก็มีความเห็นด้วยกับคณะกรรมการทั้งหมดแต่เนื่องจากว่ามีจุดเดียว นะที่อาจจะมีความเห็นแตกต่างนั่นก็คือในเรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลของ อำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจบริหารผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เป็นหลักที่สำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตย การที่ฝ่ายนิติบัญญัติสามารถตรวจสอบในคณะกรรมาธิการในฝ่ายบริหารเช่นการสอบหาข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆเป็นกระบวนการที่สำคัญของฝ่ายนิติบัญญัติในการควบคุมตรวจสอบ ในส่วนของข้อบังคับในข้อที่สามนี้สิ่งที่เพิ่มมาเป็นข้อยกเว้นที่การประชุมเพื่อพิจารณา จัดการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้นั้น ทางกรรมาธิการได้ กำหนดไว้สามข้อ ข้อที่หนึ่งคือเรื่องการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติหรือร่างข้อบังคับนั่นคือเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นและสำคัญคือเรื่องการพิจารณาร่างกฎหมาย ประการที่สองคือเรื่องการพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญกฎหมายหรือข้อบังคับหรือที่คณะกรรมาธิการ มีมติให้ทำการร่วมกันก็เป็นเรื่องที่สำคัญเช่นกันนั่นคือการพิจารณาเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องกฎหมายจะไม่สามารถทำได้ในการประชุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์เป็นการให้ความสำคัญระดับสูงประการที่สามคือการประชุมอื่นตามที่ประธานสภากำหนด นั่นหมายความว่าสิ่งที่ห้ามไม่ให้ประชุมในการประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญทั้งสิ้นก็ผมเห็นว่าระบบการตรวจสอบถ่วงดุล ของอำนาจนิติบัญญัติสู่อำนาจบริหารก็คือการตั้งสอบข้อเท็จจริงหรือศึกษาเรื่องใดๆก็เป็นสิ่งสำคัญไม่ได้แพ้ในเรื่องของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติร่างข้อบังคับเลย ดังนั้นผมจึงขอให้เพิ่มอีกข้อหนึ่งซึ่งไม่สามารถที่จะ ใช้การประชุมทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนื่องจากการยุติเรื่อง ก็คือเรื่องการยุติเรื่องการสอบหาข้อเท็จจริงหรือการศึกษาใดของกรรมาธิการ จะไม่ต้องถูกการยุติโดยการประชุมสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนื่องจากสามารถที่จะล็อบบี้กันได้ ในบางครั้งในส่วนนี้เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้เรื่องรัฐบัญญัติเหมือนเช่นกันจึง อยากจะให้ ทางที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้ได้เพิ่มเรื่องนี้เข้าไปเพื่อป้องกันไม่ให้การยุติเรื่องในการที่ไม่ให้ตรวจสอบเป็นการตัดอำนาจตรวจสอบของฝ่ายนิติบัญญัติออกไปครับจึงขอให้เพิ่มเป็นข้อสามการพิจารณาเรื่องยุติการสอบหาที่จริงหรือศึกษาใดๆของกรรมาธิการใน ร่างข้อบังคับข้อที่สามนี้ครับจึงขอให้ท่าน ทางประธานสภาทางสภาผู้แทนราษฎรได้โปรดพิจารณาด้วยครับ
ครับขอเชิญกรรม